สวัสดีครับ หน่วยงานกรุงเทพธุรภัณฑ์สุขุมวิท หกสิบสี่ ครับผม ที่หน่วยงานเหตุการณ์ปกติดีครับ เดินตรวจด้านนอกและด้านในเรียบร้อยดีครับผม เรียบร้อยดีครับ หน้าบริษัทก็เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดีครับ คลิปนี้หยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ